ได้มาแล้วนะครับสำหรับ นี่คือชุดล่างนะครับคือท่อแกนกลาง ที่จะเอาไปสวม กับหน้าแป้นด้านล่างนะครับ นี้ก็คือตัวบนนะครับ ซึ่งเวลาเราตัดเราต้องตัดจากท่อนเดียวกันนะครับตัดจากท่อนเดียวกันแล้วก็มาร์กไว้ว่า รอยต่อมันอยู่ตรงไหนนะครับคือ ให้ มันอยู่ที่เดิมนะครับตัดเสร็จก็คือเวลาเราจะเอามาชนก็ เอามาสวมเข้าที่เดิมนะครับอันนี้คือติดอยู่กับฝาถังนะครับอันนี้อยู่กับตัวถังอยู่ข้างใน เมื่อเราใส่ฝาเข้าไป สวมฝาเข้าไป มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ มันก็จะสนิทอยู่อย่างนี้ ก็จะมี บล็อก ก็จะทำบล็อกสวม เพื่อที่จะโอบ สองตัวนี้ให้มันอยู่ด้วยกัน นี่นะครับคือหลักการมันก็คือแค่นี้ หลักการที่ว่าทำให้มันถอดได้ทั้งฝา แล้วก็บล็อกควัน ให้ได้ 100% นะครับ โอเคครับเมื่อได้ตัวนี้มาเสร็จแล้วก็ ทีนี้ก็ทำการตัด ตัว เหล็กฉากที่จะเอามาทำเป็น หน้าแป้นด้านล่างแล้วก็ หน้าแป้นกับชุดบนตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไป มาติดกันแล้วก็ ให้มันเป็นชุดของมันเสร็จแล้วก็จะเอาไป เจาะรูเพื่ออัดน็อต กับตัวตูดถังและก็ฝาถังนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปตัดเหล็กฉากเลย สำหรับเหล็กฉากนะครับที่จะทำเป็นหน้าแป้นด้านล่างนะครับก็คือจะใช้ เหล็กฉาก2นิ้ว หน้า2นิ้วหนา3มิลนะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับอันนี้ ก็คือเราจะตัด18เซน2ตัวนะครับ แล้วก็ตัด10เซนอีก2ตัวนะครับเพื่อที่จะเอามาเชื่อมต่อกันให้มันเป็น บล็อกนะครับเป็นหน้าแป้นนะครับ เพื่อที่จะเอาไปไว้ เจาะ เพื่อร้อยน็อตนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้สวมกับตัวนี้ สวมแบบสนิทเลยนะครับ ครับเดี๋ยวไปตัดเลย เสร็จแล้วเราก็เอา เหล็กฉากนะครับมาโอบ กับตัวแบบ ไอ้ท่อ 4x4 นะครับ คือ ใช้ท่อตัวไหน เราก็ต้องเอาเหล็กฉากมาโอบกับตัวนั้นนะครับ โอบให้สนิทนะครับโอบให้สนิท ทุกด้านเลยนะครับโอบเสร็จแล้วก็ทำการแต้ม ตามมุมนะครับแต้มตามมุมสี่มุมแต้มไว้เลยเสร็จแล้วก็ หงายขึ้นมาเชื่อมให้สนิทนะครับ เชื่อมเสร็จแล้วก็ ตัดปีกออกนะครับตัดปีกนี้ ปีกนี้สี่มุมนี่ครับ สี่ปีกนี้ ก็คือทำการตัดออก เพื่อที่จะให้เหลือแต่หน้าแป้นตัวล่างนะครับ เพื่อที่จะได้เสียบเข้าไปในถังได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเชื่อมเลย เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ อยู่ข้างใน ตัวนี้จะโผล่ไปอยู่ข้างในถังนะครับตัวนี้จะอยู่ ข้างนอก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นประเก็นนะครับ เก็นรอบ แล้วก็อัด ประเก็น3 มิลนะครับประเก็นอย่างหนาครับเก็นกันไฟ เสร็จแล้ว ตัวนี้จะติดไปกับตูดถังเลยนะครับเวลาผมจะส่งนะครับก็ตัวนี้จะติดไปกับตูดถัง ตัวนี้จะแยกส่ง ใส่กล่องต่างหากนะครับเพราะว่าน้ำหนักจะเกิน ถ้ารวมกัน ตัวนี้พอไปถึงก็แค่ยกใส่ครับ ยกสวมครับ เนี่ย แล้วก็ตอกอัดลงไปเลยนะครับก็ต้องใช้วิธีอัดก็แน่นพอสมควรนะแต่ว่า ทำให้มันแน่นนะครับเพราะว่า มันจะได้ ไม่มีช่อง เพื่อที่จะ ป้องกันอากาศเข้านะครับ แต่ก็ตอกเข้าได้ครับไม่ถึงกับแน่นมากแต่ก็คือ ตอกลงไปก็จะลงไปเรื่อยๆตอกลงไปจนให้สุดนะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือ นับเป็นชุดล่างนะครับแต่ยังไม่จบนะครับชุดล่างนี้ก็จะต้องมี ที่ เป็นกล่องจุดไฟนะครับอยู่ด้านใต้ฝั่งนี้อีกเดี๋ยวจะมาทำครับ ต่อจากนี้ก็จะทำไอ้ กล่องจุดไฟนะครับ กล่องจุดไฟก็ประกอบเหมือนกันนะครับไม่ได้ติดไปนะครับเอาไปประกอบสวมเหมือนกัน ไม่ได้ยากครับ เมื่อเราจะทำกล่องจุดไฟนะครับ คือเหล็กฉากตัวนี้จะต้องมาโอบ กับตัวกล่องจุดไฟตัวนี้นะครับ กล่องจุดไฟ ถ้าเราจะเอา กล่องตัวไหน เราต้องเอาแบบตัวนั้นเลยนะครับคือ เอาตัวไหนมาลอง กับตัวนี้ ก็คือต้องเอาตัวนั้นนะครับก็คือตัดแล้วก็คือเอามา ใส่เลย จะเปลี่ยนเป็น เหล็ก 4x4 อะไรอย่างอื่นไม่ได้นะครับเพราะว่าเหล็กจะไม่เท่ากันนะครับเหล็ก จะมีแตกต่างกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราเอามาโอบกับตัวนี้แล้ว เอาตัวนี้เหล็กฉากตัวนี้เป็นตัวโอบ ผมก็จะทำให้มันแน่นเหมือนกันแน่น ประมาณที่ว่า อัดเข้าไปได้นะครับโดยที่ว่า แทบจะไม่ต้องอัดสกรูเลยก็อยู่แล้วนะครับคืออัดเข้าไปเฉยๆก็อยู่ ง่ายๆเสร็จแล้วก็มาตัดตัวนี้เลยนะครับตัวกรอกจุดไฟนี้ตัด37เซนนะครับ ตัด37เซน ตัดเลยครับ37เซนครับ เมื่อตัดได้กล่องมาแล้วนะครับ37เซนนะครับก็ เอามาปิด ตูด นิดหน่อยนะครับ ปิดไม่ต้องมิดนะครับเหลือไว้ประมาณสักเซนครึ่ง ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว เอาไปโอบ กับตัวนี้เลยนะครับ กับตัวหน้าเป็นตัวล่างเนี่ยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะอยู่ข้างล่างนะตัวนี้ เป็นตัวนี้ ก็คือ ตอนนี้ผมเชื่อมเป็นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเหล็กฉากมาวาง ก่อนที่จะเชื่อมก็คือต้องเอาตัวนี้วางก่อนนะครับวาง เสร็จก็เอาฉากประกบ แล้วก็ อัดให้แน่นนะครับอัดให้แน่นเพื่อที่จะให้ตัวนี้มันต้องอัดลงนะครับมันถึงจะแน่น อันนี้ก็คือพอดีประมาณนี้ แล้วก็เชื่อมตูด ปิดนิดหน่อย โอเคนะครับเสร็จแล้ว เราจะ มาเจาะรู ท่อไฟนะครับเจาะรูท่อแกนกลางของกล่องจุดไฟตัวนี้ เราก็อัดลงไปเลยนะครับ อัดลงไปแล้วก็ มาร์กรูแล้วก็ค่อยเจาะโอเคนะครับ เมื่อประกอบเข้าไปแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ กล่องจุดไฟนะตัวนี้ กล่องจุดไฟตัวนี้นะเป็น ที่จะเอาไปอัดกับตูดถังนะครับ ก็เมื่อเราประกอบเข้าไปได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็อัดสกรูตัวเล็กเข้าไปตัวหนึ่งนะครับ เพื่ออะไรเพื่อยึดตัวนี้ด้วยที่จริงตัวนี้ไม่ต้องยึดก็ได้นะเพราะว่าตัวนี้ อัดเข้าไปแน่นมาก แต่ มีเหตุผลคือ มันจะเลยออกมาเห็นไหมครับ มันจะโผล่ออกมาฝั่งนี้ ทั้งสองข้าง เพื่อ เวลาเราจุดไฟนะครับเราดันรางน้ำมันเข้าไปปุ๊บ จะให้มันชนอยู่ประมาณนั้นนะครับ ชนอยู่ประมาณนั้นแล้ว ไฟมันจะชนอยู่ประมาณนี้นะครับคือพอเราดันเข้ามาปั๊บจะชนประมาณนี้ แล้วไฟมันก็จะดูดเข้ามาเองนะครับ ดูดเข้ามาขึ้นปล่อง ขึ้นปล่องขึ้นไปข้างบนโดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องดันเข้ามาให้มันสุดนี่นะครับดันเข้ามาให้มันสุดนี่เดี๋ยวไฟมันดับนะครับเพราะว่า ตูด มันเหลือช่องอากาศเข้าน้อยมันจะดับไฟมันจะไม่แรงนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือ ข้างหลังอยู่ประมาณนี้เพื่อให้ลม ดูดเข้า แล้วก็ ดันขึ้นฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้มันอยู่ประมาณนี้ พอเราดันรางน้ำมันเข้ามาก็ให้มันชนอยู่ประมาณนี้ ไฟมันก็จะดูดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติโอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็ มา mark รูไอ้นี้เลยครับ ในเมื่อเราประกอบอย่างนี้เสร็จแล้วทำให้มันจบไปเลยไม่ต้องถอดเข้าถอดออก โดย ผมก็จะมี แบบที่ผมทำไว้อยู่แล้วนะครับเป็นแบบเจาะ รูเพื่อ เอาไว้ใส่น็อตอัดกันนะเป็น อัดกับตูด อันนี้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือสุดตูดถัง แค่นี้มันจะโค้งมาอย่างนี้แต่ไม่ต้องทำโค้งนะครับว่าตัดให้มันอยู่ข้างในถังพอดี ตัด37เซนก็คือพอดีนะครับเสร็จแล้วเราก็มา mark รูเลยครับ mark รู6รู แล้วก็เจาะรูท่อแก๊สไว้เลยให้มันจบ แล้วตัวนี้มันก็จะ จบกระบวนการแล้วก็เหลือหน้าเป็นตัวบนโอเคนะครับเดี๋ยวมาเจาะรูเลย เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ชุด นะเป็นตัวล่าง กับกล่องจุดไฟนะครับซึ่งมันจะ อยู่ในชุดเดียวกันนะครับ มันจะรวมกัน อันนี้คือรูแก๊สนะครับ ซึ่ง ท่อแก๊สก็จะถอดประกอบได้เหมือนกันนะครับ จะใส่จากในถังออกมาแล้วก็เข้ารูนี้แล้วก็ขันอัดเข้าไป แน่นปึ๊บเลยครับแน่นเพี้ยเลย โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ถอดออกมาเพื่อจะเจาะ รูตรงนี้นะครับ เจาะรูท่อแกนกลางนะครับเพื่อให้ไฟวิ่งขึ้นบน ถามว่า ได้อะไรเจาะรูใหญ่ขนาดนี้ผมใช้ไอ้นี่นะครับ ใช้ดอก โฮซอ24 มิลนะครับ ดอกหนึ่งก็เกือบ200นะครับตัวนี้ แล้วก็รู6รูเจาะเรียบร้อยอันนี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับตัว ชุดตัวล่าง เหลือแต่ว่า ทำ รางน้ำมันมาเพื่อที่จะ ใส่เข้าไปในนี้เพื่อที่จะเอาไว้ใส่น้ำมันแล้วก็เผา จุดไฟแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ตัวนี้ก็คือจบ ตัวนี้เหลือแต่ว่าเอาไป พ่นสีให้มันดูสวยงามหน่อยแล้วก็อัด ทาประเก็น อัดประเก็นไปนะครับ มันก็จบ ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดู นั่นเป็นตัวบนนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็จะทำ แค่ตัวล่างกับตัวบนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปมันจะอัพลง YouTube ยากนะครับ ไม่เข้าใจตัวไหนก็ถามได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะถอดแล้วก็เจาะรู ตรงกลางนี้ออกก่อน เดี๋ยวจะลืม แล้วก็มาทำ ชุดหน้าเป็นตัวบนเลยครับตัวบนก็ทำเหมือนตัวล่างครับทำง่ายกว่า ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ โอเคครับ ครับสำหรับ หน้าเป็นตัวบนนะครับ ใช้เหล็ก1 นิ้วนะครับ ตัด15 เซน2ท่อน แล้วก็ตัด10 เซน2ท่อนนะครับเพื่อเอาไปโอบ กับตัว ท่อ4ชุดบนนะครับ ทำเหมือนตัวล่างเลยครับ ทำเป็นหน้าเป็นเอาไว้อัดกับตัวฝาถังนะครับโอเคครับใช้เหล็ก1 นิ้วนะครับ หนา3 มิล15 เซน2เส้นแล้วก็10 เซน2เส้น เพื่อจะเอามาโอบ โอเคนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือชุดบนนะครับตัวนี้ ชุดบนเพื่อที่จะ เอาไปสวม กับตัวนี้นะครับซึ่งได้มาร์ก หน้ามันไว้ พอใส่ไปอย่างนี้ก็มันก็จะสนิทเลยนะครับ ไม่มีรั่วนะครับไม่มีรั่วเลยไม่ต้องเชื่อมนะครับ สูตรผมไม่มีเชื่อมนะครับ คือ ท่านสั่งชุดประกอบไปก็คืออัดน็อต จบเลย ใช้เลยครับจะหุ้ม สังกะสีหรือหุ้มอะไรก็แล้วแต่นะทีนี้ แต่ต้องหุ้มนะครับหุ้มสังกะสีสัก2 รอบ3 รอบก็ยังดี ไม่ต้องใช้เซรามิกไฟเบอร์ก็ได้นะครับ ประหยัดเยอะไม่ต้องเนี่ยทำเอง หาถังแถวบ้าน หาได้ถังได้ถูกก็ยิ่งจะถูก ยิ่งจะประหยัด โอเคนะครับอันนี้ชุดล่างกับตัวนี้ ชุด หน้าเป็นตัวล่าง ตัวนี้สวมอันนี้ชุดอันนี้คือกล่องจุดไฟ อันนี้คือชุดบนอันนี้คือชุดบนชุดล่างนี้เสร็จแล้วครับ ยังเหลือรายละเอียดอีก เยอะแยะมากมายนะครับไม่ใช่จบแค่นี้นะฮะ ก็ต้องตาม ต่อในคลิป ต่อไปนะครับเพราะว่าคลิปนี้ มัน จะยาวไปนะครับก็คือก็ตัดเป็นตอนๆนะครับ ถ้าจะทำให้มันจบในคลิปเดียวคงไม่ได้ครับ ก็ขอให้ตาม ต่อในคลิปต่อไปนะครับเพราะว่า ทำเตาตัวหนึ่งนี่มันไม่ได้จบง่ายๆนะครับ กว่าที่ว่าจะสำเร็จออกมา เป็นเตาชุดหนึ่งเนี่ย ก็ ติดตามดูเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ คิดว่าคงพอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า คลิปมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ